คืออย่างนี้ความแตกต่างในยุคนี้สมัยนี้แล้วกัน
กระเบื้องมันมีวิวัฒนาการ
ถูกต้อง
ครับเห็นแต่ละลายเนี่ยมันแทบไม่ซ้ำกันเลย
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นจุดดีที่เราพยายามขยี้แล้วกันว่าเฮ้ยกระเบื้องอ่ะกระเบื้องเหมือนเดิมอ่ะกระเบื้องที่คุณคุ้นเคยนั่นแหละแต่เขาก็พัฒนาไปเรื่อย
เนาะ ครับ พัฒนาเราใช้กระเบื้องถึง4แบบแต่ทำไมมันถึงอยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัว
ๆ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The RoomMaker นะครับแล้ววันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับไอเดียการรีโนเวทบ้าน
ในมุมที่เขาเรียกว่าครัวนั่นเอง
นะครับตอนในวันนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำครัวสไตล์ดิบๆให้เพิ่มความสุขได้ยังไง
ซึ่ง ในบ้านเนี่ยครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่ทำให้ครอบครัวของคุณเป็นครอบครัว
ใช่ เฮ้ยยังไง
เพราะว่าถ้าเรามีครัวเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อกิน ก็จะมีการ
หมายถึงข้าวหมายถึงข้าว
ใช่ก็ไม่ต้องไปซื้อกินก็จะมีการทำกิจกรรมภายในครัว
ไหนๆเราจะมาเพิ่มความสุขให้คุณผู้ชมในการอยู่บ้านเนี่ยเราก็เปิดมาด้วยภาพที่มันเสร็จเรียบร้อยเลยแล้วกันเพื่อที่จะหลอกล่อให้เขาอยากดูต่อจนจบคลิปปกติจะเปิดมาในสภาพแบบไซต์ก่อสร้างเละๆ
กลางๆแล้วเขาเปลี่ยนกันบ่อยครับผม
<laughs> ก่อนมาเป็นแบบนี้สภาพที่เราได้บ้านมาเป็นยังไงครับบ้านอายุกี่ปีนะ
ครับ บ้านอายุประมาณ40 ปี
บ้านนี้จะเป็นรูปแบบของทาวน์เฮาส์2ชั้น
ครับผม
นะครับแล้วเราก็ซื้อมาปรับปรุงนั่นแหละฉะนั้นวันนี้เราจะมาโฟกัสกันตรงบริเวณครัวนะ
แต่เดิมเนี่ยห้องเนี่ยมันเป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะครับมันจะถูกกั้นเป็นห้องเลยเราดู
อ่ะฮะ อ๋อตามแนวนี้ได้ไหม
ง่ายๆจากแนวคานมันจะถูกกั้นตามนี้แล้วก็ผนังเนี่ยเป็นผนังเดิม
อ๋อ ครับ
ประตูเข้าจะอยู่หลังผนังนี้แต่พอเราเข้ามาทำเนี่ยเราก็คือเอาผู้สูงอายุเนี่ยไปอยู่บ้านพักคนชรา
อ่าฮะ
ก็ทุบออกเพราะว่าห้องเนี่ยมันบล็อกบ้านทำให้บ้านเนี่ยมันดูไม่โฟล์เราก็ทุบก้อนนี้ออกแต่เดิมมันจะเป็นแค่ซองเข้าไปแล้วก็ข้างหลังที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นครัวจะเป็นครัวปูนแบบปูกระเบื้องแบบแดงๆน้ำเงินน้ำเงินอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นครัวปูนแล้วก็เป็นซักล้างซึ่งพอเราแก้ฟังก์ชันตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยครับแล้วก็ปรับข้างหลังให้มันเป็นสวนมีเราดูกันไปแล้ว
<laughs> โอเค โอเค อ่าฮะ อ๋อ ครับ เฉยๆหน่อย อ่าฮะ โอเค มาไปคลิปอันนั้นก็เดี๋ยวไว้ไปดูย้อนเอาแล้วกัน
พยายามที่จะเปิดให้แสงมันเข้าคือแสงด้านหลังเป็นจุดที่แสงเข้าเราก็เลยเปิดช่องนี้ให้หมดทุบห้องนี้ออกไปก็ได้แสงธรรมชาติเข้ามานี้แล้วก็ปรับตรงเนี้ยเป็นครัวซึ่งมันดูแบบโมเดิร์น
ครับ อ่าฮะ โอเค แต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราย้อนกลับไปให้ดูหน่อยแล้วกันว่าเรามีขั้นตอนในการทำยังไงบ้างเลือกวัสดุยังไงใช้อะไรยังไงนะครับเรื่องสำหรับวันนี้นะครับเราก็
ครับ ครับผม
ว่าอ่ะ
ยังอยู่ในความคืบหน้าของการทำครัวของเรานะครับคุณเคยดูรายการที่ดังๆไหมแบบอย่างเช่นเชฟ
บะบะบะไปล่าไปล่าไปล่า
บ้าไม่ใช่เชฟกระทะ <laughs> เชฟกระทะเหล็กอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเกี่ยวกับการทำอาหาร
ครับผม
ฉะนั้นการทำครัวก็เป็นหัวใจสำคัญของการทำอาหารเหมือนกันถ้ามีครัวที่ตอบโจทย์มีครัวที่สวยงามบ้านเราก็จะมีการแบบทำอาหารที่มีความสุขขึ้นถูกไหม
ครับผม ถูก ครับผมใช่ครับ
นะครับโอเคเราต้องมีธีมหน่อยเหมือนรายการ MasterChef อ่ะมันจะมีธีมมีโจทย์อันนี้ก็จะมีโจทย์หนึ่งเหมือนกันก็คือว่าเราอยากจะทำครัวในสไตล์
ครับ
Modern Rustic Style
อืม
อยากจะให้มีความดิบๆหน่อยไปเข้ากับธรรมชาติได้อยู่กับยุคสมัยนี้ได้ทำยังไงได้บ้างนะครับโจทย์สำคัญของเราในวันนี้เราก็เลยต้องมาใช้วัสดุที่เป็นวัสดุคุณจีนกับคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับช่างกล้อง
ครับผมครับ ครับผมเป็นกระเบื้องปูหลังคา
คุณ ไม่ใช่สิ
เป็นกระเบื้องปูผนัง
วันนี้นะครับเราจะเลือกใช้กระเบื้องนะครับจากดูราเกสนั่นเองอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ ข้างนอกก็ดูราเกสนะ
ข้างในก็ดูราเกสเทปนี้ตรงนี้ก็ดูราเกส
โอ้โห
ตรงนี้ก็ดูราเกส
ดูราเกสไปหมด
ดูราเกสไปหมดเลย
ผมนึกว่าโชว์รูมดูราเกสได้เมื่อกี้นี้ครับผม
ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงครัวนั่นเอง
ครับผม
พื้นที่ครัว
บริครัวตรงนี้ส่วนมากเราจะไม่เคยเห็น island แบบนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์
อันนี้อ๋อนี่คือคุณจะทำเป็น island แล้วก็เคาน์เตอร์บาร์
อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ ใช่ครับ
วันนี้วิธีการทำของเราคือเราจะออกแบบครัวตรงนี้ให้เป็นครัวรูปตัว I ด้านใน
ใช่ครับ
และมี island ตรงนี้นะครับสำหรับพื้นที่ครัวในวันนี้นะครับก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ15ตารางเมตรเนาะก็จะแบ่งเป็นตรงนี้
มีอะไรตรง ครับ ครับ เป็นทางเดินออกไปหลังบ้าน
ก็ต้องเป็นพื้นที่สัญจรก็ต้องกว้างๆหน่อยนะครับจะถูกแบ่งขั้นครัวตรงนี้เคาน์เตอร์บาร์เป็น
ครับ เป็นเคาน์เตอร์บาร์
island เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ
สำหรับให้พวกแบบโคโยตี้ขึ้นไปโหนข้างบนนี้
เฮ้ยนี่คุณในส่วนตัวชัดๆเลย
โอ้โหวันนี้ผมชอบไงผมไม่ทำ
การทำความสูงของเคาน์เตอร์บาร์ตัวนี้ต้องสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
สูงสัก 1.10 เมตรเป็นมาตรฐานแล้วครับ
เมตร 10แล้วเวลาที่วาง stool สูงก็จะนั่งได้พอดี
ถูกอ่ะนะครับพอดี
มันเหมาะกับการนั่งกินนั่งดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นั่งอังกินแล้วก็มีทำงานอะไรเล็กๆน้อยๆ
โอเคนะครับคราวนี้โจทย์สำคัญเลยมาอยู่ที่การเลือกวัสดุหลักนั่นเองนะครับคือกระเบื้อง
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือธีม Modern Rustic นะมีกระเบื้องอะไรบ้างแล้วกันอย่างเช่นตัวนี้นะครับชื่อว่า Final Dark Grey ความพิเศษของเขาคืออันนี้เป็นขนาด 40 x 40 คราวนี้คือจุดเด่นของตัวนี้ก็คือว่ามาในลักษณะของลายหินนั่นแหละที่มีความสวยงาม
ครับผม
random ลายมาด้วยนะครับและที่สำคัญเลยคือนี่มันจะมีคล้ายๆเป็นแบบเป็นร่องคล้ายๆโมเสสนั่นเอง
ครับ ใช่ครับ
เวลาที่ปูช่างก็ทำงานง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ
นะครับและได้ความสวยงามสำหรับตัวที่2นะครับคือเราใช้เป็น Renato Grey นะครับขนาดจะเป็นขนาด60 x 60 ตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมใช้กระเบื้องสำหรับปูพื้น
ครับผม ครับ
สิ่งที่ต้องห่วงไม่ใช่ห่วงเรื่องความสวยงามอย่างเดียวดูเรื่องการลื่นด้วยค่า R ของตัวนี้นะครับคือค่าการลื่นนั่นแหละจะอยู่ที่ประมาณ R10 นะครับกำลังดีเลยกำลังดีสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นกระเบื้อง
อืม ครับผม
porcelain นั่นเองนะครับก็จะมีความแข็งแรงทนทานมากซึ่งอันนี้นะครับที่ช่างกล้องปูไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยใช้เป็นการปูแบบยังไง
ครับผม ปูแบบปูชิดแต่อย่าชิดมากนะเหลือพื้นที่ไว้สักมิลหนึ่งหรือ2 มิลประมาณนี้เพื่ออากาศมันเปลี่ยนแปลง
โอเคตามหลักเขา เพื่ออากาศมันเปลี่ยนแปลงและกระเบื้องมันยืดหดนะครับอยากให้สังเกตคือนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เรามีการก่อ island ตัวนี้ซึ่งหนักเลยนะก็สามารถก่อบนเคาน์เตอร์ไปได้เลย
ใช่ครับ ได้ครับ
โชว์อีกเรื่องหนึ่งคือการรับน้ำหนักนั่นแหละ
ครับผม
สามารถใช้งานหนักได้จริงเลยตัวต่อมานะครับก็จะชื่อว่า
ได้
Juno Grey นะครับจะเป็นตัวนี้เลยนี่
ครับผม
อยากให้สังเกตอันนี้นิดนึงว่านี่อันนี้เป็นกระเบื้องแบบปูผนังแล้วกัน
ครับผม
นะครับซึ่งนี่ขนาดเป็นไงครับช่างกล้องขนาดนี้กำลังพอดีเลย
40 คูณ 40ปูง่าย
เส้น โอเค
แล้วทำให้งานเร็วขึ้นด้วยฮะ
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะไปปูตรงไหนนะ
ไปปูตรงหลังเคาน์เตอร์ครัวเพื่อกันเปื้อนเวลาเราทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังเคาน์เตอร์ครัว อ๋อโอเคแต่อันนี้ที่ผมชอบคือชอบลายเขานะมันจะทำเหมือนแบบเนี่ยมีหินมีลายเศษหินเศษอะไรอยู่
ครับเลียนแบบหินครับ
นะครับสมกับเป็นสไตล์
ครับ
modern rustic จริงๆ
ครับผม
และตัวสุดท้ายอันนี้ใช้งานไปแล้วคืออันนี้จะเป็นรุ่นว่า Tempa Light Grey
อืม
ตัวนี้จะปูตรงนี้ปูเสร็จไปแล้ว
ครับผม
ซึ่งอันนี้เวลาปูคือคุณก็สามารถเลือกซ้ำได้ว่าจะเป็นผนังห้องนั่งเล่นตรงนู้น1แผง
อ่า
ผนังตรงนี้ เป็นด้านหลังครัวก็หนึ่งแผงอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะทำให้บ้านเนี่ยเป็นเรื่องราวเดียวกัน
ได้อยู่ครับ
จะได้ไม่แบบสเปะสปะ
ใช่ครับ จะได้ไม่เยอะ
การใช้กระเบื้องดูราเกสต้องใช้คู่กับ
ปูนดูรักเลสด้วยครับผม
จะเป็นปูนกาวสำเร็จรูปนะครับเรามีทั้งถุงสีเขียวและถุงสีแดงแล้วกัน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับอันนี้ปูกระเบื้องขนาดใหญ่
ถุงสีเขียวก็จะเป็นปูกระเบื้องแบบทั่วไป
ครับใช่ครับ
นะครับคืออันนี้มันจะเป็นลักษณะของผงช่างแค่มาผสมน้ำนะครับแล้วก็ได้เป็นปูนกาวสำเร็จรูปมาเลยช่างใช้งานแล้วเป็นไงบ้างครับตัวนี้
นะครับผม ครับ อันนี้ใช้ดีครับผมอันนี้ก็มาปูกระเบื้องขนาดใหญ่ก็ยึดแรงยึดเกาะแน่น
แล้วก็ทำงานได้ไวขึ้นด้วยไหม
ครับผมคือว่าหนึบเนี่ยคือว่ายิงจุดโทษยังไม่เข้าเลย
อันนั้นประตู อันนี้คือภาพรวมของครัวในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะทำงานพวกเคาน์เตอร์พวกอะไรให้เสร็จก่อนปูกระเบื้องให้เสร็จก่อน
ครับผม ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการสั่งชุดครัวมาลงกันนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะเป็นครัวของอะไรวันนี้ขอบคุณช่างกล้องมากครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับผม
เรียบร้อยครับนี่
โอ้โห
เป็นไง breakfast
breakfast
yeah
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 come on baby
yeah ครัวสไตล์ modern rustic ถ้าคุณผู้ชมนึกคำว่า rustic ไม่ออกเนี่ย
นี่คือ rustic
อันนี้คือ rustic
คือดิบดิบ
ดิบๆมันจะดิบๆอย่างนี้เถื่อนๆอย่างนี้คือ rustic
ใช่ดิบดิบ
เดี๋ยวผมปล่อยเขาไปทำงานต่อเขาอุตส่าห์เร่งงานให้เราอยู่โอเคนี่ก็คือครัวสไตล์
อ๋อครับผมครับผม
modern rustic แล้วกันนะครับที่เราพยายามทำในบ้านหลังนี้
อ่า
เนาะก็จะทำให้คุณผู้ชมมีอารมณ์เหมือนอะไรอะวัสดุที่มีความใกล้ชิดธรรมชาติแล้วกันเนาะ
ใช่
มื้อเช้าแล้วก็ทำประกอบอาหารอะไรง่ายๆก็
แล้วก็มาวางตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือลักษณะจะเป็นเหมือน
ซึ่ง
island นะครับผมเป็นเกาะกลางซึ่งก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นใช้ครัว
ฮะ พิเศษหน่อย
แต่ว่าตัวเนี้ยเราก่อขึ้นมาเอง
ครับ ครับ
ก่อขึ้นมาเองจากปูนแล้วก็มารับกันกับตัวตู้ที่เป็นแบบว่าสำเร็จรูปที่เป็นตู้ครัวนะครับโดยที่ top เนี่ยเรามาใช้เป็นหินสีขาวซึ่งมีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน
ใช่นะครับ บางคนคนไทยอาจจะคุ้นชินกระเบื้องอยู่แล้วเนาะมัน
มันอยู่กับเรามาช้านานคุณเกิดมาเจอไหมกระเบื้อง
โอ้โหนานเลย เจอผมเจอกระเบื้องแล้ว
โตมากินหนมเบื้อง
<laughs> อะไรอีกนะที่เรานัดกันไป
เสร็จปุ๊บเป็นวัยรุ่น
เป็นวัยรุ่นกินอะไร
อะไร ลืม
<laughs> คืออย่างนี้ความแตกต่างในยุคนี้สมัยนี้แล้วกัน
กระเบื้องมันมีวิวัฒนาการครับ
ถูกต้องเช่นว่าผมยกตัวอย่างกระเบื้องตัวนี้กระเบื้องหินคุณผู้ชมก็บอกว่า30
ใช่
ปีที่แล้วผมก็เห็นกระเบื้องหินนะแต่มันไม่เหมือนมันทำลายมันทำ
ครับ อืม
digital print หรืออะไรมาลายไม่เหมือนและ2มันไม่ได้มีการ
ครับ
random เมื่อก่อนต่อให้คุณใช้กระเบื้องลายสีเทาสีดำแต่ยาแนวเป็นสี
อ่า มันก็ไม่ค่อยมีให้เลือกมากส่วนใหญ่มันก็เป็นสีขาวเป็นอะไรมันก็เลยดูหลอกนะครับซึ่งปัจจุบันยาแนวเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นตารางชาร์ตเนี่ยเขามีให้เลือกแทบทุกสีเลย
ใช่ อ่า ฮะ
สามารถที่จะเลือกสีเทียบเคียงตัวกระเบื้องได้ มันก็จะดูแบบว่าเนียนตาขึ้น
ใช่
เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนี้ถ้าเป็นเรื่องยาแนวมาดูผนังฝั่งนี้
ไปดูก่อน
อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องจากดูราเกสอย่างที่บอกไปนะครับผม
นะครับ ใช่ ครับ
เวลาพวกเนี้ยจะดูสวยขึ้นก็คือจะมี lighting เป็นตัวฉาบลงมา
โอ้โอเค
ครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเวลาต่อเนี่ยยาแนวเนี่ยคือเราพยายามจะมองว่าตัวกระเบื้องอ่ะมันถูกออกแบบมันเป็นเส้นๆอยู่แล้ว
อ่ะ โอเค
ตัวยาแนวก็ควรที่จะเว้นให้แบบเท่าๆกันมันก็จะดูแบบเนียนตากันไป เราก็ใช้ยาแนวเป็นสีเดียวกัน จริงอ่ะตอนแผ่นมามันสามารถกลับด้านนี้ให้เป็นแนวนอนก็ได้นะ
แนวนอนได้อ่ะ
แต่อย่างที่ตะกี้ฟางบอกว่ามันไม่ได้สูงเราก็เลยพยายามให้เส้นมันตั้งขึ้นเพื่อหลอกตานะครับ
อ๋อ เพื่อให้ส่งเสริมให้บ้านมันดูสูงขึ้นมีมิติมากขึ้นนั่นเองมุมฟังก์ชันการใช้งานบริเวณตรงนี้นะครับเนื่องจากพื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำกัดและนะครับตรงนี้อาจจะเป็นเหมือนกับว่า cabinet เล็กๆก็ได้
ครับ ครับ เป็น cabinet อันนี้อาจจะเป็น bench ไว้นั่ง สมมติว่าเนี่ยมีกิจกรรมจัดปาร์ตี้นะครับมีเชฟมาทำอาหารมีอะไรอย่างเงี้ยก็สมมตินั่งจอยกัน
สมมุติโอเค
7-8 คนได้หรือ
โอเคเห็นถึงความสวยงามไปแล้วเดี๋ยวแจกลายแทงก่อนแล้วกันผมดูในเว็บ
ครับ
UMI Group นะครับก็เผื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไปซื้อตามได้นะรุ่นนี้ก็จะคือ
ครับ
Tempa Light Grey
ขึ้นกราฟิกให้ดูอีกทีหนึ่งฝั่งนี้ตัวหนึ่งต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นการก่อเคาน์เตอร์ขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นปูนเปลือยแต่ว่าเราก็ต้องมีการตกแต่งผิวหน้าของมันนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นสีเทาอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นลายเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าเป็นแบบ
ครับ ครับ
หินกาบ หรือว่า slab หินตัดหน้าธรรมชาตินะครับก็เป็นกระเบื้องทดแทนครับตัวนี้ก็จะเป็นไซส์
นะครับ อันนี้จะเป็นไซส์40 คูณ 40 นะครับแล้วก็จริง
ครับ ไซส์เท่ากัน
ลวดลายเนี่ยก็จะมองออกได้ว่าจะเป็นลักษณะของหินธรรมชาติเนี่ยจะเป็นหินกาบก็ได้หรือบางคนชอบโมเสสหินโมเสสหินมันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ตัวนี้ก็จะชื่อรุ่นว่า
ครับ ครับ
Final Dark Grey นะครับแล้วก็จะใช้ปูตรงนี้
ครับผม พูดถึงมุมนี้แล้วก็พูดถึงบานนิดนึงเวลาออกแบบก็อย่าลืมให้มันยื่นออกมานะครับเวลานั่งเข่าเราจะเข้าไป
ครับ ตรงนี้นะ <laughs>
ถ้าเราทำเสมอเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันถูกออกแบบแล้วก็ dimension เนี่ยมันนั่งได้พอดี
หรือว่าอย่างนี้เอาหรือเวลานั่งกงนั่งกินเนี่ยมันก็คือจะเสียบตัวเข้าไปได้พอดี
ครับผม ครับพอดีแล้วก็เรื่องไฟตรงนี้การแก้ไขตามพื้นที่หน้างานเนาะเพราะว่าส่วนเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีคานอยู่แล้วงานระบบ
โอเคชิ้นนี้คาน
ห้องน้ำอยู่นี้
โอเค
มันก็เลยจะต้องมีการปิดส่วนนี้แล้วก็จะเป็นดาวไลท์ส่วนตรงนี้เนี่ยมันมีฝ้าหลุมที่เปิดขึ้นไปครับ
นี่ ครับตรงนี้ก็สามารถใช้เป็นโคมไฟได้ซึ่งถ้าคุณกลัวมันทึบอึดอัดคุณรบกวนเลือกอันที่มันเป็นกระบอกเล็กๆมาหน่อยแล้วกันเนาะ
มันก็จะเป็นจุดที่เวลาเราตั้งเก้าอี้สตูตรงเนี้ย2ตัวนะครับ มันก็จะตรงกับแนวไฟพอดี
ก็จะสวยงามอันนี้กระเบื้องแบบที่2 แบบที่3ดีกว่าอันนี้ไฮไลท์เลยตรงนี้มันคือกระเบื้องพื้นนะ
ครับ ครับ เฮ้ยตัวนี้สวย
ซึ่งกระเบื้องพื้นรุ่นนี้นะครับก็จะชื่อว่า
ครับ
Renato Grey นะครับขนาดนี้จะเป็นขนาด60 คูณ 60 เซน
ครับ
และเป็นกระเบื้องแบบ porcelain นะครับทำมาเพื่อตอบโจทย์การปูพื้นในพื้นที่ที่ใช้งานหนักทำไมต้องใช้กระเบื้องที่ต้องมีความทนทานสูงอย่างแรกเลยคือตรงนี้มันใช้งานทั้งเป็นพื้นที่ในกึ่ง
ครัว
ครัวทานข้าวได้อีกอย่างหนึ่งสังเกตด้านหลังนะครับมันคือพื้นที่ที่คนจะต้องสัญจรไปมาตลอด
ครับ ใช่ใช่คือเวลาใช้เป็น porcelain น่ะครัวมันมีโอกาสที่อุปกรณ์ครัวมันจะร่วง
ใช่
ก็ต้องทนนิดนึงครกตกหรือว่าอะไรตกเนี่ยฮะ
ฮะ ถูกต้อง
แต่ถ้าตู้เย็นล้มนี่คือต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ต้องเปลี่ยนอันนั้นน่าจะไม่ไหวเปลี่ยนตู้เย็นด้วย
เปลี่ยนตู้เย็นด้วยนะ ถ้าตรงนี้อยู่ใกล้กับเรียกว่าประตูหน้าต่างที่โอกาสที่แบบด้านหลังฝนจะตกได้
ครับ
บางทีเท้าเราเปียกชื้นแล้วเราเดินมา ถ้ากลัวลื่นหรือมีผู้สูงอายุให้ดูที่ค่า R ไว้อย่างตัวนี้กระเบื้องพื้นตัวนี้มีค่า
ครับผม
R อยู่ที่ R10 นะครับก็จะเป็น anti slip นั่นเองนะครับมันก็จะมีการแบบสากเท้าที่กำลังพอดี
สากเท้าแต่ถ้าเราจับดูจะรู้เลยว่าผิวสัมผัสมันหยาบพวกนี้ถ้าเกิดแบบสับดีไซน์เขาจะเรียกผิว
ใช่
matte เห็นแต่ละลายเนี่ยมันแทบไม่ซ้ำกันเลย
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นจุดดีที่เราพยายามขยี้แล้วกันว่าเฮ้ยกระเบื้องอ่ะกระเบื้องเหมือนเดิมอ่ะกระเบื้องที่คุณคุ้นเคยนั่นแหละแต่เขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
เนาะ ครับ พัฒนาขึ้นแล้วก็สมมุติว่ากล่องหนึ่งอาจจะมีสัก10ลายเวลาปูช่างอาจจะไขว้ไปไขว้มาคือมันจับยาก
มันเรียกว่าเป็นการแรนดอมนั่นเองเพราะว่าอย่าลืมว่าหินจริงๆหินในตามธรรมชาติไม่มีก้อนไหนเหมือนกันไม่มีก้อนไหนสีเหมือนกันพอมาตัดพอฝานแม้แต่หินก้อนเดียวกันลายก็ไม่เหมือนกันอีกมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาที่กระเบื้องทำออกมามันจึงจะต้องแรนดอมนั่นเอง
ใช่ ใช่ ครับผม
โอเคนี่คือความสวยงามของรุ่นนี้นะครับตัวที่4ครับตัวนี้เราจะเรียกว่า
ครับผม ครับ
Juno Grey ละกันนะครับ
คือต้องบอกว่าโดยฟังก์ชันนะครับ
ครับ
แผงครัวตรงเนี้ยมันเป็นแผงปูนแล้วมันก็มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งสกปรกอย่างตรงเนี้ย
ครับ ผัดกับข้าวมีการใช้น้ำมัน
ผัดอะไรต่างๆเนี่ย คราบมันก็มีโอกาสที่แปะผนังชิ้นนี้ตรงนู้นเป็นซิงค์ใช่ไหมครับผม
โอเค เป็นการล้างนี่
เวลาคุณล้างจริงอ่ะมันต้องกระเด็นขึ้นไปอะไรอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นผนังปูนเนี่ยโอกาสจะชื้นเนี่ยมันมีสูง
ครับ ใช่ครับตัวนี้จะมีความดิบมากกว่าตัวอื่น
ครับ
เลยเนาะตัวนี้จะเห็นว่ามันจะมีเหมือนกับว่าเบสจะเป็นเหมือนหินสีเทานะครับมีแร่หินอยู่แต่ที่เด่นชัดเลยที่ผมชอบมันคือเหมือนกับมันเหมือนมีกรวดอยู่ด้านใน
ลักษณะเป็น
อารมณ์เหมือนหินขัดหน่อย
หินขัดใช่
ใครที่ชอบความดิบมากๆเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ไปได้นะครับครัวเนี่ยเราก็เลือกมาในสไตล์ที่เป็นสไตล์
ครับผม
modern นะครับแต่หน้าบานเนี่ยเลือกให้เข้ากับสไตล์
ครับ
modern rustic หน่อยก็คือว่าเป็นหน้าบานที่เป็นไม้
ใช
อย่างนี้อันนี้คือองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดที่เราพามาดู
่ ของ Modern Rustic ในมุมครัวนะครับที่วันนี้พามาดูก็ให้ความรู้สึกที่เป็นแบบว่าผมว่าสไตล์นี้อยู่นานอีก10ปีก็เชื่อว่าครัวเนี้ยไม่เบื่อคุณก็ยังอยู่กับครัวนี้ได้อีก10ปีโดยที่ไม่ต้องรีโนเวท
ไม่เบื่อไม่เบื่อ คุณสามารถเข้าไปดูไปปรึกษาดูราเกสได้เขาก็จะมีกำหนดธีมขึ้นมาอย่างเช่นธีมที่เราเห็นในห้องครัวเนี่ยเราเรียกว่า
ได้เลย
Modern Rustic Style นะครับและทุกอย่างที่คุณจิ้มใน
ครับ
Modern Rustic Style ต่อให้ใช้กระเบื้องถึง4แบบอย่างเราในวันนี้ก็ไม่ได้ดูออกมามันโดดออกจากกันละกัน
ใช่เราใช้กระเบื้องถึง4แบบแต่ทำไมมันถึงอยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัวก็คือมันอาจจะต้องมีการทำแบบทำ 3D ขึ้นมาเช็คก่อนแล้วก็
ครับ โอเคไปด้วยกันได้ไหม
ไปด้วยกันได้ไหมเพื่อเราให้เห็นภาพรวมก่อนถึงจะกล้าใช้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ
scheme สีทั้งหมดคือสีเทา ไม่ได้แบบว่าถ้าสีฟ้าสีเขียวสีชมพูอันนี้คุณเสร็จแน่นอน
โหอย่าตายแต่
นะครับ
ก็หวังว่าจะได้ไอเดียกับการเลือกใช้กระเบื้องและกันเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆจากดูราเกสและกันที่เราเลือกใช้กับบ้านหลังนี้นะครับสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่แคปชั่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้สำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้รายการ
ครับผม
TheRoomMaker ด้วยนะครับผมและพี่หินต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ หูด
ฮูด
หูดหูถ้าหูดนี่ต้องไปจี้
ใช่ นี่เดี๋ยวมีคนนึงเขาเล่นมุกค้างไว้
ถ้า
เขาบอกว่าอันเนี้ยเนี่ยไปหาได้ที่อียิปต์
ยังไง เพราะว่า
อูฐ
<laughs>